อ่ามึงเตรียมตัวได้เลย
เฮ้ยอย่า
เอ้ยตอนนี้มีเอ้ยเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ไม่ลื่นขึ้นเยอะแล้วเว้ยหลังจาก
โมโดเอ็ก
โอ้โอ้
ที่เรามาเล่น
โอ้
เอ้ยปลา
เตรียมตัวโดน
โอ้
ปลา
ลอโซ่
เอ้ยหนอนไง
โดน นี่
หนอน
นอนนอน
หนอน
เฮโนเฮโน
โอ้
เอ้ย
โอ้
เฮโน
ไม่อ่ะไอ้เหี้ยทำไมมึง
โอ้
เฮโนเฮโน
ได้ทำไมมึงได้นี่กันรัวๆเลยวะ
เออ
เฮโน
อ่า
ระวัง
เฮโน
เออ
ตูดไว้
โอ้ย
เออแอ
เฮโนเฮโน
แอ
เฮโนเฮโน
แออ๋ออ๋ออย่า
เฮ้ยทำไมเอ้ยทำไมมันลื่นจังวะเฮ้ยกูเปิด
อย่า
มันลื่นมันลื่นใช่มันลื่น
ไอ้เหี้ยกูเปิดกราฟิกหกโคตรลื่นอ่ะ
อย่า
เฮโนเฮโน
อย่า
เฮโนเฮโนยายา
ลองดึง
เอิน
ยายา
ลอน ลอน
ยาไอ้สัส
ลอน ลอนดอน
โอ้ย
ลอนดอน
อู
ลอนดอน
ตลกว่ะ
้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายฮะกูตายหาว้า
ลอน ลอน
เอ้ยไปไปไป
กู เออ
เอา
ลอน
เอา
เอ้ยเกเนโดเกเนโดเกเนโด
ลอน โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูกระเด็นไกลจังวะ
เกเนโดเกเนโดเกเนโด
ลอน
เกเนโดเกเนโดเอ้ย
ว้าว
ลอน
โชว์
เกเนโดเกเน
ลอน
ปิว
โดเก
เจอ
เลย
เนโดเกเนโดเออเกเนโดเกเนโด
วาโช
เอ้ย
เกเน
โอ้ย
เอ้ย
โดเกเนโดเกเนโด
เหี้ย
เขาเรียกว่า
เกเนโด เกเน
เอ้ย
โอ้
โด
ทำไม
ย
เกเนโด
กูได้ลอนทำไมกูได้ลอนดอนสองรอบเลยวะ
เกเนโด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 
เอ้ย เอาทำไมกูไม่ เอ้ย
เกเนโดเกเนโดเกเนโด
แหม
เกเนโดเกเนโด
สลายไปซะ
อ่ะ
แห
หายไปซะ
มว้า
สลายไปซะ
เรียบร้อยมึง
Yo mama so ugly
โอ้ยเหี้ยยา
Yo
วะ
หลอก
mama yo mama เออ Yo mama เออยายายา Yo mama
ไม่อนุญาต
แหมมู
ไม่
No approve
ติดไฟไปซะติดไฟไปซะ
โอ้ย
โอ
อ๋อ
เรียบร้อย้เหี้ย
ได้กูได้กูได้โว้ย
เอ้ยกูได้คัมภีร์กูได้
อะไรเว้ย
โอ้ยไอ้แม่เยส
คัมภีร์มากูได้คัมภีร์ไบเบิล
โอ้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
แห
กูได้คัมภีร์ไบเบิลกูได้คัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์ไบเบิล
ม เออเออ
ฟ้าผ่าซะฟ้าผ่า ฟ้าผ่าไปซะฟ้าผ่าไปซะ
ไอ้กระดูกไอ้กระดูกอ่ะ
ฟ้าผ่าไปซะฟ้าผ่าไปซะ
มึงแค่อะไรกูเซฟ
ฟ้าผ่าหนึ่งหน่วยฟ้าผ่าหนึ่งหน่วย
กูอยากยิงมึงอ่ะโอ้ย
ฟ้าผ่าหนึ่งหน่วยฟ้าผ่าหนึ่งหน่วย ฟ้าผ่าหนึ่งหน่วยเออเออซ้ำซ้ำกูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำ
เอ้ย โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
กูซ้ำ
โอ้ย
นอนเลยเวน
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอ๋อ
โอ้
กูจะตายหาแล้ว
ตาย
กูล็อกเป้าโว้ย
เฮ้ยเหี้ยมึงโกงไงเหี้ยมึงขี้โกงชัดหมา
กูล็อกเป้าโว้ย
แน่แน่ไอ้เหี้ยเออ
กูล็อกเป้าโว้ย
อ๋อ
Freezing Ray Freezing Ray ขวาน
เฮ้ยอย่าเข้าหลังดิ
นี่มา
ขวานโอ้ยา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 ไอ้ที่ออกล็อกเป้าจริงๆด้วย
โอ้
Freezing Ray Freezing Ray
โดนเลย
โอ้ย
Freezing Ray Freezing Ray อ๋อ
กูล็อก เป้าโว้ย
เฮ้ยได้ไงได้ไงเป็นไปได้ยังไง
ล็อกกูล็อกเป้าไอ้
ไอ้กูได้กูได้ดาบเพชรมาแล้วเว้ยไอ้มอน
มามามาฆ่ากูหน่อยกูอยากเปลี่ยนอาวุธแล้วมามามา
มาเร็วโกอีมอน โกอีมอนโกอีมอนโกอีมอนโดนไปซะโกอีมอน
มึงมาฆ่ากู กูให้โอกาสมึงฆ่าเลยอะ
โดนไปซะโกอีมอนโดนไปซะโกอีมอนโดนไปซะ
เอ้ย เออ objection ไอ้เฮ้ย
พรีเมียม
เฮ้ย objection
โบ ไม่ได้แล้วเว้ยไม่โดนหรอกเว้ยไม่โดนหรอกเว้ย
Objection
เฮ้ย objection
ไม่โดนหรอกเว้ยอ่า
<laughs>
ดื้อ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 
เฮ้ย
อ่า
objection
พัดโลด้าพัด
ปิวเลย
Objection
กระเด็นเลย
ตายแล้วเหรอนี่ตายเหรอ
Objection
โอ้ย
ไอ้ knife
ยากมาก
ไฟ knife
โอ้ย
ไฟ knife
โดนไอ้สัส
vampire knife vampire
Object Objection
โอ้ย
แลม
เอาไอ้เหี้ยกูตาย
แลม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 ตัว
Objection
อย่าอย่าอย่า
Objection
ถ่ายรูปหน่อย
shotgun
เอออย่า
shotgun shotgun
Objection
เอ้ยโคตรโหดอาวุธนี้โคตรโหด shotgun shotgun
Objection
shotgun shotgun
เอออย่าเลยอย่าเลย
shotgun
Objection
shotgun ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดน shotgun
อ่า
You different
นี่นี่อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อกูล่วงแล้วกูล่วงแล้ว
เฮ้ยดีแล้วเว้ยเฮ้ยดีแล้วเว้ยดีแล้วเว้ย
อะไรวะ
ดีดี
อะไรวะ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 
ไปอย่ายุ่งกู
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่อาวุธ
เออ ไอ้แมวแมวแมว
อ๋อ
แมวอันตรายแมว
blaster blaster ปิ้ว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 อ๋อ ล่วงแล้ว
วิ่ง
ปิ้ว
เฮ้ยแมวอันตราย
ปิ้วปิ้ว
อ๋อ
เรียบร้อย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้ยไอ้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 
เออ
เหี้ย
โดนสักทีโดนสักที
เหี้ย
นี่นี่เนี่ย นี่นี่นี่ ปิ้วปิ้วอ๋อปิ้ว
จิ้มจุดหน่อย
เหี้ยไออาวุธกูแม่งไม่มีพลังวิเศษไอ้เหี้ยแม่งแค่ตีแรงเฉย
เอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อกู teleport ได้เลยอ๋อ
ขอเช็คระยะหน่อย
ที อ๋อ อ๋อ อ๋อหยุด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 
เออ
เออเนี่ยเราได้อาวุธอะไรวะเนี่ยโอ้โหดาบควายใช้ข้างดาบควายใช้ข้าง
โอ้
ดาบควายใช้ข้าง ดาบ
แต่หมูอาย
ควาย
กูได้กางเกง
โอ้ยหมูอายอีกแล้ว
ไอ้กูโดนโมไอกูโดนกูโดนบัฟโมไอระเบิด
ๆโอ้ย
โดนโมไอกูจะไม่โดน
เฮ้ยไอ้ควันไฟควันไฟ
เอ้ย
คำว่าไฟอ่ะเกิดขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์ได้ใช้มาทอดเนื้อ
ดาบควาย
เออ
ติดไฟไฟวะ ไอ้
อ่า
Have no head
อ๋อ
เฮ้ยมาแล้ว
ปิวเลย
เฮ้ย เฮ้ยที่
อะไรวะ
อ่าเรียบร้อย
นี่
เหี้ยล่วงเลย
แมวแมวแมว
ระเบิดระเบิด อะไรวะน่ะ
ตายแน่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่กระเด็นกระเด็น กระเด็น
โอ้
น กระเด็นกระเด็นกระเด็นอ๋อไม่กระเด็นวะอ๋อไอ้ไอ้
ไอ้โง่ใช่ไหมจะดูว่า
เออเฮ้ย
อย่านะอย่ากูตายหาอะไรกูตายหาเลี้ยงแมวอะไรวะ
เฮ้ยไอมอนชินิ่งอะมิไอมอนชินิ่งอะมิ
เลี้ยงแมวเหรอ
คุย
เลี้ยงแมวเหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ดวงตาศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ เฮ้ยเลี้ยงแมวเลี้ยงแมว
บังใจ
เลี้ยง
ดวงตาดวงตาดวงตาอ๋อเอาเอาเหี้ย
อ๋อ
เอชพี
บังใครกู
กูเหลือสิบละ เอช พี กูเหลือสิบละ เวรละเวรละเวรละ
โอ้คือแหละแค่
โอ้
เวรละเวรละเวรละ
อ๋
กูเล่น
อ๋อเหี้ย
กูเล่น
อ
เรดิโอ
อย่าเข้ามาหากู
เตะ
ยาไม่โดน
กูใช่ว่าจะดู
ไอ้เหี้ยเตะไม่โดนเตะไม่โดนไอ้ชิกูโดนกูโดนโยมมาว่ะโยมมาว่ะโยมมาว่ะ
เฮ้ย จระเข้
จระเข้ยา
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย Asian กิกา Asian กิกา
ไปได้
Asian kick Asian kick อ๋อ
อุ้ยว่างตายเลย
แมวไง เฮ้ยจระเข้จระเข้
นี่มา
บ้านนิกาบ้านหนองตึม
เออ Asian พันอ๋อ
ว้า
ไม่โดนอีก
กูปิว
ไอ้เหี้ยอเมริกา
ไม่โดนอีกไอ้เหี้ยอะไรกูตายเฉยเลย
กูปิวกูปิวเลย
Asian พัน
เฮ้ยจระเข้
Asian พัน
กระเด็นเลยกระเด็นเลยกระเด็นเลย
Asian พัน Asian พัน
เออวันนี้ไอ้จระเข้แดงน้อยเอ
Asian พัน Asian พัน
ออ่า
Asian Asian พัน Asian พัน Asian พัน
ดาดีดาดีดาดีเดโซยเดโซ
super super กราฟิก sniper อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้
เอ้ยกูได้แท่งไฟ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันเล่น
กูได้แท่ง
ไม่เล่นปลายังไม่เล่นปลา
ไอ้ทุกคนกูได้แท่งไฟมหาสมุทรกูได้แท่งไฟมหาสมุทรกูได้
ไม่เล่นปลา
เออ
แท่งไฟมหาสมุทร
เล่นปลาอะไรเล่นปลาอะไร
เฮ้ย ทอยลูกเต๋า
เล่น
ไอ้ทุกคนกูได้แท่งไฟมหาสมุทรกูได้แท่งไฟมหาสนุก
เล่นปลาเหรอ
คือระเบิด
นายสไลด์ดูด
ในสไลด์
นายสไลด์ดูด
แท่งไฟมหาสนุก
เยอะ
เล่นไฟมหาสนุก
เอ้ย
ไอ้เกิด
ฮาวเตอร์เฮกฮาวเตอร์เฮกอ๋อ
เอ้ย เออ
อ๋อไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
ดิสเบอร์
Your mama so
เอ้ยปืน
อ่
trouble
ปืน
า
โคบาวไอ้ไอ้อะไรวะเนี่ยเดท
นี่เนี่ย
เดทเดทอะไรวะเนี่ยเดท
อย่า มาดิกูไม่ตายอ่ะ
คืออะไร
ไอ้เหี้ยเซฟได้ไอ้เหี้ยเซฟได้คิวเฉยเลย
เดทคืออะไรเดทคืออะไรเดทโน้ตเดทโน้ต อะไรวะอ๋อ
ไม่โดนหรอกไอ้แม่
อ๋อแขนขากู
อ่
เจ็ด
หาย
า
แขนขากูหายแขนขากูหาย
โคตรกากเลย ทอยลูกเต๋าเออ
แขนขากูหายแข
โอ้ย
เฮ้ย
นขากูหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Chaos Saber อ่า
ไม่แขนขากูหาย
นี่เหรอมึงอ่ะฮะ
เอาไม่โดนอ๋อโดนจะได้
Nice slide dude
ไอโย
เฮ้ย Chaos Saber เออ
เรียบร้อยมึงเซเวอร์เหรอ ฮะ ไอ้สองมันหน้าไปไหนวะ
เอ่อเอ่อเอ่อ
เฮ้ย เฮ้ยเบสเบส
Making pie boy boy the flavor
มาถึงเวลาแล้วเว้ยอาดอลลาร์เบิร์ด
โอ้ยบัก
อ๋อ
pie
นี่โดน ไอ้แน่บักนี่โดนไอ้แน่
What do you mean in this way Why
ไอ้เหี้ย
โดนกูแน
ให้กูโดนทุบตายก็เหี้ย
่ อาดอลลาร์เบิร์ดตื่นขึ้นแล้วโอ้
โอ้ โอ้ ดื้อดื้อดื้ออ้าวเหี้ยตายเลยนะ
<laughs>
แล้ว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 
อ่า ระยะไกล
I make your pie
ตายเฉยเลย
เออหยุดร้องเพลงได้แล้วโว้ย
อ่า
ว้า
หยุดร้องเพลงได้แล้วโว้ย
อ่าก็ได้
เดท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 ใช้ปืนไว้ใช้ปืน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 เหรอใช้ปืนเหรอ
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยเอ้ยมัน
I
ลอนดอน
มันมีลอนดอนมันมีลอนดอนมีลอนดอน
your pie boy boy the
อ๋อ
โอ้ยเรียบร้อย
flavor
เอ้ย
เอออย่า
เอเลน
เฮ้ย
เอเลนเอ็กซ์
นัด
ดีเนอะ
เจระเบิด
ไอ้หลบได้ยังไงกันหลบได้ยังไงกัน
เออ
หลบได้ยังไงหลบได้ยังไง
ดีสเนอร์สดีสเนอร์ส ดีสเนอร์ส
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอเลี่ยนเป็นไงล่ะเอเลี่ยนระเบิดกู
แม่งยิยิงไม่โดนเลย อ๋อ
เอเลี่ยน
เออระเบิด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 
โดนเอเลี่ยนกูไปละ
ระเบิดไอ้ fire axe fire
โอ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยน
axe fire
มึงเอ้ยมึงเอ้ยมึงเอ้ย
axe ระเบิดระเบิดระเบิด
อ๋อ
มึงเอ้ยไปไกลไป
เฮ้ยทีงั้นมึงก็ต้องมาเป็นไอ้ต้องมาต้องมาอยู่วัฏจักรแล้ว
เอ้ยอย่าอย่า อย่านะอย่านะ ระเบิดระเบิดระเบิดมึงโยนระเบิดสิวะ
โอ้
I make your pie
มันมาอยู่โลกวัฏจักรกับกู
อ๋อ อ๋อ
โอ้
I I want I want to work I want to work I want to work
เอเลี่ยนกูโกงสัตว์เลย
เอาให้ตายตายคู่เลยเหรอ
เออ
โอ้ยตายเลย
โกมุโน
เอเลี่ยนแม่งเดือดไป
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ทิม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 
เฮ้ยเออ
ทิมทิมอ๋อ อีกแล้วอีกแล้วเหรอ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน
เออ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the